โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้ก็คือ วันนี้ก็จะมาแจกรหัส พี บี นั่นเอง สวัสดีครับมาแจกรหัส พี บี นั่นเอง ไอ ดี คือ เอ อาร์ เค สองห้าศูนย์ แอท จี เมล จุด ซี เอ็ม ใครไม่ทัน stop ได้ครับผมขี้ขลาดรอแล้ว โอเค เดี๋ยวใครทักมาวะ เออสัตว์ นี่ใน พี บี ก็เป็นอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้เล่นนานผม เล่นตัวเติมมานะอันนี้ก็เพื่อนอย่าไร้สาระอย่าไปดู ปืนก็กากากกระจอกพวกนี้กระจอกใช้ได้เลย ฉายาไม่ครบเลย <laughs> แล้วกูจะเอามาเล่นทำไมวะ สำหรับไก่นะผมบอกไว้แกเอางี้ดีกว่าสำหรับไก่โอเคสำหรับไก่เอาเฮียเฮ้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 ยเข้าเกมบีบีไม่ได้ชิบอ้าวเข้าได้ละ สำหรับไก่เท่านั้นนะครับ บอกงี้เลยดีสุดละสำหรับไก่เท่านั้น พี บี เท่านั้นฟีฟ่าผมไม่ได้เล่นนะ พี บี เท่านั้น แคลนอะไรลาออกให้หมดเลย อยู่เหมือนเดิมครับ ก็มีปืน ก็ที่คนนี้นะเฮ้ยยี่สิบชั่วโมง ยังเล่นอาโมคูลีลีได้ครับโอเคงั้นก็มาเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปครับไปครับเย่เย่เฮ้ยเดี๋ยว part ต่อไปผมเล่นอาโมคูลีลีดูกระจอกมาก